สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ Side Story กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของอินทผลัมกันค่ะหลายๆคนที่ไปเดินช้อปปิ้งในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามตลาดสดหรือว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าค่ะเราก็จะเห็นเจ้าผลไม้ลูกสีเหลืองๆอยู่กันเป็นพวงๆนะคะหลายท่านอาจจะคุ้นเคยกันดีว่าคือเจ้าอินทผลัมนั่นเองและหลายคนก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะอินทผลัมเนี่ยเราจะกินแบบสดๆแบบลูกเหลืองๆหรือว่าจะกินแบบอบแห้งดีวันนี้นะคะฝนก็เลยจะพาคุณผู้ฟังมารู้จักเจ้าอินทผลัมกันนะคะแล้วก็มาดูกันค่ะว่าประโยชน์ระหว่างการกินแบบสดหรือว่าการกินแบบแห้งแบบไหนจะได้ประโยชน์มากกว่ากันค่ะหากว่าคุณผู้ฟังท่านไหนที่เคยได้ลองกินอินทผลัมแล้วนะคะก็จะรู้ได้เลยว่าผลไม้ชนิดนี้นะคะมีรสชาติที่หวานมากๆแล้วก็อาจทำให้มีความสงสัยได้นะคะว่าน้ำตาลในอินทผลัมนั้นมีมากน้อยแค่ไหนกันแล้วคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะสามารถกินอินทผลัมได้หรือเปล่าวันนี้ก็เลยจะพามาหาคำตอบในเรื่องนี้กันด้วยหลายคนจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าอินทผลัมนั้นเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานจัดหลายคนก็แอบสงสัยค่ะว่าผลไม้ชนิดนี้นั้นมีน้ำตาลสูงแค่ไหนกันก็เลยเอาเรื่องของปริมาณน้ำตาลนะคะมาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยเป็นคุณค่าทางโภชนาการของอินทผลัมในปริมาณ100กรัมค่ะเขาจะให้พลังงานอยู่ที่282กิโลแคลอรี่คาร์โบไฮเดรต 75.03 กรัมน้ำตาล 63.35 กรัมค่ะแต่ถ้าหากว่าเราจะเทียบกันให้เห็นแบบชัดๆเลยนะคะข้อมูลจากกองโภชนาการกรมอนามัยเขาก็แสดงมานะคะว่าอินทผลัม1ผลที่เรากินเข้าไปนั้นที่จะมีน้ำหนักประมาณ 7.5 กรัมค่ะเขาจะมีน้ำตาลกันอยู่ที่ 4.14 กรัมจำแนกเป็นน้ำตาลฟรุกโตสนะคะ 2.21 กรัมกลูโคส 1.93 กรัมหรือเทียบกับปริมาณน้ำตาล 1.04 ช้อนชาเลยทีเดียวจะเห็นได้เลยนะคะว่าอินทผลัมนั้นเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าอินทผลัมเขาจะเป็นผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลที่สูงแต่ว่าศาสตราจารย์วุฒิคุณดร.นายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์ค่ะท่านก็อธิบายไว้นะคะว่าน้ำตาลในอินทผลัมนั้นก็คือน้ำตาลฟรุกโตสเป็นส่วนใหญ่ก็คือจะมีน้ำตาลฟรุกโตสอยู่ที่ 2.21 กรัมค่ะซึ่งน้ำตาลฟรุกโตสนั้นก็คือน้ำตาลที่เราได้จากผลไม้นะคะร่างกายสามารถดูดซึมฟรุกโตสได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยอินซูลินค่ะหรือว่าพูดง่ายๆก็คือว่าร่างกายของเรานั้นสามารถที่จะดึงเจ้าฟรุกโตสเนี่ยไปใช้เป็นพลังงานได้ทันที โดยที่ไม่ต้องรออินซูลินมานำน้ำตาลจากอินทผลัมไปเข้าเซลล์ค่ะ ดังนั้นแล้วก็เลยจะลดโอกาสที่น้ำตาลจากอินทผลัมจะไปตกค้างอยู่ในกระแสเลือด จากการที่อินซูลินทำงานไม่ดี ไม่ค่อยหลั่งออกมาด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็ได้ทำการวิจัยกับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ โดยให้ผู้ป่วยเบาหวานนั้นรับประทานผลอินทผลัม และก็พบว่าการที่ผู้ป่วยรับประทานผลอินทผลัมไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยสูงขึ้นแต่อย่างใดเลยค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นถึงแม้ว่าอินทผลัมจะมีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำที่คนผู้ป่วยเบาหวานจะสามารถรับประทานได้ แต่ว่าอินทผลัมเองก็จัดได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงค่ะ ก็เลยต้องมีการจำกัดปริมาณให้ไม่เกิน 4 ผลต่อ 1 วัน แล้วก็ต้องระมัดระวังน้ำตาลจากอาหารอื่นๆที่รับประทานเข้าไปด้วยนะคะ อินทผลัมนั้นเป็นผลไม้ที่กินแล้วร่างกายจะรู้สึกสดชื่นขึ้นทันทีค่ะ เพราะว่าเขาจะมีน้ำตาลฟรุกโตสที่ร่างกายสามารถดึงไปใช้เป็นพลังงานได้เลย ดังนั้นหากว่ากินอินทผลัมในเวลาที่เรารู้สึกอยากกินของหวานนะคะ โดยกินแค่ 1-4 ผลในแต่ละวันก็จะสามารถควบคุมอาหารไปด้วยได้ ก็อาจจะทำให้ไม่อ้วนได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ อินทผลัมก็ยังมีวิตามิน B3 ที่ช่วยในการเผาผลาญอาหาร มีไฟเบอร์ที่ช่วยในการย่อยอาหารนะคะ แล้วก็การขับถ่าย แถมยังเป็นผลไม้ที่ปราศจากคอเลสเตอรอล มีไขมันต่ำ แต่ถ้าหากว่าเผลอกินอินทผลัมมากจนเกินไปนะคะ ชนิดที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยกินแบบเป็นกิโลกิโลเลยเนี่ย แบบนี้เนี่ยแน่นอนเลยนะคะว่าน้ำหนักขึ้นแน่นอนค่ะและใครที่กำลังสงสัยนะคะว่าอินทผลัมเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อคุณแม่ตั้งครรภ์ด้วยหรือเปล่า มีข้อมูลเหมือนกันค่ะบอกว่าอินทผลัมนั้นสามารถกระตุ้นน้ำนมคุณแม่ที่เพิ่งคลอดได้ค่ะ ซึ่งเรื่องจริงก็คือว่าอินทผลัมนั้นเขาจะมีประโยชน์ตั้งแต่ในขั้นปฏิสนธิเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าในอินทผลัมนั้นเขาจะมีสารฟลิวกูลีนนะคะที่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ แล้วก็บำรุงการหลั่งน้ำเชื้อของคุณผู้ชายด้วย ส่วนคุณผู้หญิงนะคะก็จะได้ประโยชน์จากอินทผลัมในด้านของการเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมดลูกค่ะ ช่วยให้มดลูกเนี่ยบีบตัวได้ดีขึ้น เอื้อต่อการเบ่งคลอด ช่วยลดอาการตกเลือดหลังคลอด แล้วก็ยังช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้าหลังคลอดได้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากมายจริงๆเลยนะคะ วกกลับมาที่ประเด็นสำคัญที่หลายคนสนใจที่ว่าอินทผลัมนั้นช่วยกระตุ้นน้ำนมได้จริงหรือไม่ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ โดยอินทผลัมนั้นเขาจะเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางสารอาหารค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ให้พลังงานได้ดี ช่วยบำรุงร่างกายคุณแม่หลังคลอด ช่วยเพิ่มสารอาหารสำคัญในน้ำนมค่ะ แล้วก็ยังจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายให้กับลูกน้อยไปในตัวได้อีกด้วย แต่ว่าเพื่อที่จะไม่ให้คุณแม่น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นจนเกินไปนะคะ คุณแม่หลังคลอดหรือว่าผู้หญิงตั้งครรภ์ก็ไม่ควรกินอินทผลัมปริมาณมากๆ ยังคงกินวันละไม่เกิน 4 ผลก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ มาถึงอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่หลายคนสงสัยเช่นกันนะคะว่าเราจะเลือกกินอินทผลัมแบบสดหรือว่าอินทผลัมแบบแห้งดี ซึ่งตอนนี้นะคะเรียกได้ว่ากระแสการนิยมในการรับประทานอินทผลัมสดนั้นเริ่มมีมากขึ้นค่ะ เพราะว่าในไทยเองก็มีการปลูกอินทผลัมพันธุ์บาฮีกันเยอะมากๆ ที่กินสดแล้วจะให้รสชาติหวานกรอบอร่อย จนหลายคนติดใจนะคะ ต่างจากอินทผลัมที่นำไปตากแห้งนะคะ ที่ทำให้มีรสหวานจัดมากขึ้น หลายคนก็เลยเข้าใจผิดคิดกันไปนะคะ ว่าจะนำไปเชื่อม แต่ว่าอินทผลัมตากแห้งนี้ ความสดความกรอบนะคะ อาจจะเทียบกับอินทผลัมสดไม่ได้ ส่วนในเรื่องของสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของอินทผลัมสด หรือว่าอินทผลัมแห้งนั้นไม่ต่างกันนักค่ะ เพียงแค่ว่าอินทผลัมสดนั้นจะหวานน้อยกว่า ส่วนแบบตากแห้งหรือว่าอบแห้งก็จะสามารถเก็บได้นานกว่า เพราะว่าการอบหรือว่าการตากแห้งผลไม้สดนะคะ ก็จะเป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะโดยอินทผลัมสดเขาจะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ด้วยกัน แต่ส่วนใหญ่ก็รสชาติหวานกรอบนะคะ โดยสายพันธุ์ที่นิยมปลูกกันมากก็จะเป็นสายพันธุ์บาฮี ที่ไทยเราก็นิยมปลูกสายพันธุ์นี้เช่นเดียวกันค่ะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอิรัก มีลักษณะเป็นพวงทรงรีนะคะ เปลือกบาง เมื่อแก่จัดแล้วผลก็จะเปลี่ยนจากสีเหลืองทอง เป็นสีเหลืองแก่ เนื้อจะนิ่มแล้วก็มีรสชาติหวานกรอบ ไม่ฝาดหรือว่าฝาดน้อยค่ะ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะได้ลิ้มลองกันไปบ้างแล้วนะคะ สำหรับเจ้าอินทผลัมสด รู้สึกว่ากินทีไรเนี่ยไม่ค่อยจะเจอหวานๆเลยนะคะ เจอแต่แบบว่าฝาดน้อยกับฝาดมากอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็มีวิธีกินอินทผลัมสดมาบอกกันด้วย การที่เราจะกินอินทผลัมสดให้ได้รสชาติหวานนะคะ ให้เรากัดอินทผลัมตามแนวนอนหรือว่าตามความยาวของผลค่ะโดยอาจเริ่มจากกึ่งกลางก่อนก็ได้นะคะ จะทำให้รสชาติมีความหวานมากขึ้น ไม่ฝาดมากหรือว่าไม่ฝาดเลยค่ะ แต่ว่าไม่ควรจะกัดหัวหรือว่าท้ายในแนวตั้งนะคะ เพราะว่าจะทำให้ฝาดได้ นอกจากนี้แล้วชาวมุสลิมก็ถือด้วยนะคะว่าอินทผลัมนั้นเป็นผลไม้ที่พระผู้เป็นเจ้าประทานให้ เนื่องจากว่าในคัมภีร์อัลกุรอานนั้นก็ได้มีการบันทึกเกี่ยวกับอินทผลัมอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวโดยชาวมุสลิมค่ะ เขาจะนิยมรับประทานอินทผลัมในช่วงการถือศีลอดหรือว่าเดือนรอมฎอน เนื่องจากว่าในคัมภีร์อัลกุรอานนั้นได้บัญญัติไว้นะคะว่าสามารถละศีลอดด้วยการกินอินทผลัมแทนการดื่มน้ำได้ และช่วยลดอาการอ่อนเพลียในช่วงอดอาหาร นอกจากนี้ค่ะชาวมุสลิมก็ยังเชื่อด้วยนะคะว่าการกินอินทผลัมจะช่วยป้องกันไสยศาสตร์ได้อีกด้วยละค่ะนอกจากประโยชน์แล้วก็ความอร่อยที่กล่าวมาแล้วนะคะมีข้อควรระวังในการรับประทานอินทผลัมด้วยเช่นเดียวกันค่ะอันดับแรกเลยที่เราพูดไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะว่าเราไม่ควรกินอินทผลัมเกิน4ผลต่อวันค่ะเพราะว่าอาจทำให้เรานั้นได้รับน้ำตาลแล้วก็พลังงานเกินกว่าที่ร่างกายต้องการส่วนผู้ป่วยโรคหัวใจโรคไตหรือว่าผู้ที่มีความบกพร่องในการกำจัดโพแทสเซียมไม่ควรกินอินทผลัมเลยค่ะเพราะว่าเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงนั่นเองอินทผลัมนะคะเป็นผลไม้ที่หากินได้ไม่ยากแล้วนะคะในบ้านเราตอนนี้แล้วก็จัดได้ว่าเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพชนิดหนึ่งที่มีรสชาติหวานหอมแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยของดีมีประโยชน์แบบนี้นะคะใครที่ยังไม่เคยลองต้องไปลองกันสักหน่อยแล้วนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาสำหรับฝนและ Side Story แล้วนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์กระปุก .com ด้วยที่ให้ฝนได้รวบรวมนำมาเล่าต่อให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ค่ะรวมถึงฝากติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเราเอาไว้ด้วยนะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th หรือว่าจะเข้าไปดูที่ Facebook Fanpage ก็ได้นะคะที่ RMUTPFB ค่ะเรียนที่ไหนก็เรียนได้แต่จบจากราชมงคลพระนครต้องมีงานทำ 100% ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ